สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พบกับผมเขียวคอนเดิมครับ คอนต้นคูนเมื่อวานนี่ครับ หม่องนี้ ซอย 1/3 ครับ เมื่อวานได้ไปแต้มหนึ่งอยู่นี่แหละครับ มื้อนี้กลับมาอีก มื้อนี้เปลี่ยนนักชกครับ มื้อนี้มากับลูกพี่ครับ เบอร์ 2 <laughs> เอ้ย บ่แม่นเบอร์ 2 แม่ เบอร์ 3 แสนชัยเนาะ แสนชัย สอคอนเดิม สดชัย แสนชัย สอคอนเดิมครับ เป็นนกคารมดี นี่ผมได้เฉลยหลายหลายแต้มแล้ว แต่บ่เคยนับนะครับ มื้อนี้มาขึ้นใส่ประธานคันเนี่ย อากาศก็เป็นจังไดดอก เป็นเย็นๆ เย็นๆ หมอกๆ ครับพี่น้อง 7 โมงกว่าครับ ซอย 1/3 หมู่ที่ 1 ตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีครับ ว่านเห็นขันอยู่แถวนี้แหละ หลายตัวอยู่ ได้ไปตัวหนึ่งแล้ว กะสิมื้อนี้ก็มาอีก เพราะว่ามันมีริวตันขันอยู่ทางนี้ แล้วก็ตัวหนึ่งคารมดีๆ ครับ เหียกค่ำ คู่ค่ำ มีขัด มีหนุนพร้อมนี่กินนี่ เลยเอาแสนชัยมาใส่ต้นยางคูนพี่น้อง ทางคูนยังแต่เบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเป็นจังได